ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมีเบทอย วันนี้มาที่งาน figure นะครับ เป็นงานก๊อปของจีนนะครับ ของ REVOLTECH Amazing Yamaguchi นะครับ สีสันกล่องมันจะ drop กว่าของจริงนิดนึงนะครับ ความจริงตัวนี้ <laughs> BATMAN ผมไม่ค่อย อยากได้มันเท่าไหร่นะครับ ตัวที่อยากได้ของ REVOLTECH จริงๆ น่าจะเป็นตัว Spider-Man นะครับ เพราะว่ามัน pose ท่า action เนี่ย ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่เจอตัวนี้มาก็สอยมาก่อน อันนี้เป็นมือสอง สามสี่ไม่แน่ใจนะครับ ได้มารู้สึกว่าจะกลุ่มซื้อขายหรือว่ากลุ่มประมูลเนี่ยแหละ ได้มัน เป็นปีแล้วนะ ไม่ ไม่มีเวลาเอาออกมาดูเลยครับ ได้มาก็ยังไม่ได้แกะเลยนะเพิ่งจะมาแกะนะครับ สภาพกล่องมันก็เยินนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมือที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สวยเลยนะครับ แพ็กเกจกล่องเขาออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะครับ อืม เห็นไหมด้านในเนี่ย BATMAN โรบิน โอ้โห เนี่ย ตรงด้านในสุดนะครับ มันยังมีเป็นรูป ข้างในอีกครับ เห็นไหม โอ้ สวยเลยนะครับ ตรงลิ้นก็มี แบบนี้ด้วยเจ๋งเลย เนี่ยเห็นไหมตัวกล่องมันแบ่งชั้น layer ซ่อนมาเห็นไหมมีตัวปีก นี่ตัวเป็นตัว stand ใสนะครับ คู่มือ ชิ้นส่วนมันค่อนข้างเยอะเลยครับ ราคามันไม่แพงเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าต่อมาแล้วจะเป็นหน้าตาประมาณไหนยังไงนะ โอเค ตัวข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สูงเนี่ยประมาณ มันเนี่ยฝ่ามือนะครับ ชิ้นส่วนที่ผมได้มาเนี่ยขาด้านนี้ครับ จอยตรงบอลจอยตรงนี้มันหลุด ไม่แน่นเลยครับ สงสัยต้อง อัดกาวหน่อยครับ มันขยับขาอะไรฮะ มันหลุดเลยครับ ดีเทลรายละเอียดเขาทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ เห็นไหม มันเป็นร่องลายผ้า แต่งานสีอะไรมันไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะ ผมยังไม่เคยจับงานจริงนะครับ เห็นแต่ในรูปกับในวิดีโอนะ ไม่รู้ว่างานจริงสี detail มัน จืดประมาณนี้หรือเปล่าครับ ตรงเข็มขัดนี่มันเป็นคล้ายๆยางนะครับเนี่ย นิ่มๆ ไม่ได้เป็นบล็อกแข็ง แล้วก็จุดขยับมันอะ จอยมันเป็นแบบนี้เลยนะ มันทำให้โพสท่าอิสระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ย ตรงหน้าอกมันก็แบบ แขนมันหุบเข้าหุบออกได้ด้วยอ่ะ อย่างตรง ด้านหลังเห็นไหม มันใส่ ผ้าคลุมได้อีกนะครับ มีจอยให้ใส่ผ้าคลุมได้ด้วยอ่ะ ข้อเท้ามันก็หมุนได้เยอะเลยนะครับ ปลายเท้าก็ เขาพยายามทำจุดขยับมาให้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตรงหน้ามันให้หน้าแบบ ยิงฟันมาด้วย เดี๋ยวจะลองถอดให้ดูนะครับเนี่ย มันเป็น จอยเสียบแบบนี้นะ แล้วก็ยังให้มือมาอีกนะครับ เป็นมือแบนะครับ แล้วก็ ชุดมือกำ มันยังให้ ตัวปืนมาอีกด้วยนะครับ เนี่ยเอาไว้เล่นท่าได้ แล้วก็ ยังมี ปืนสั้น ก็บูมแมลงที่เป็นตัว BATMAN นะ เดี๋ยว จะมาลองประกอบตัวปีกกันให้ดูนะครับ ว่าประกอบออกมาแล้วมันจะอลังการประมาณไหนนะครับ ตรงปีกเนี่ยมันเป็นไม่ใช่ยางนะ เป็นพลาสติกแข็งๆนะ เห็นไหม ครับ โอเคครับเอ่อโดยรวมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงาน ก๊อปจีน Amazing Yamaguchi นะครับ เอ่อชิ้นส่วน part ที่เป็นปีกนะครับ มันให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าที่ผมเจอคือมันหลวมครับ มันต้องมี อัดกาวนิดหนึ่งให้มัน แน่นขึ้นนะครับ มันน่าจะขยับได้ดีกว่านี้นะ โพสท่า action มันก็ชิ้นส่วนมันเหมือนจะหลุดยังไงไม่รู้ครับ คือถ้าเป็น งานแท้มันน่าจะดีกว่านี้นะครับ ของจีนมัน ค่อนข้างหลวมนะครับ แต่ว่า detail รายละเอียดมันค่อนข้างดีนะ แต่ว่า โพสท่า action ผมว่ามันยังทำได้ ไม่ค่อยดีครับ คือ เราจะใส่ท่ามันแล้วมันก็ จะหลุดแล้วก็ตั้งไม่ได้เลยครับ โดยรวมก็ถือว่าไม่โอเคเลยนะครับสำหรับตัวเนี้ย เออเดี๋ยวผมไปหาตัวที่เป็นสไปเดอร์แมนมาดีกว่านะ ตัวนี้มันไม่ผ่านจริงๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนดีกว่านะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าอ้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง B PlayToys ด้วยนะครับ อ้อแล้วก็โควิด สิบเก้า นะครับ อย่าลืมหมั่นล้างมือ กันบ่อยๆ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ หวังว่าประเทศไทยจะหมดจากโควิดสักทีนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ